พ่อใหญ่แดนตัดง่าขามเทศ ลงมันคลุมสวน ตัดออก ให้มันป่งใหม่
คนมันงานหลายคือเขาว่าอีหลี
<laughs> มันเฮ็ดก็มันสร้างก็บ่อึดกินแล้วพ่อใหญ่แดน มันเฮ็ดมันสร้างก็บ่อึดกิน บ่เฮ็ดก็จะไปแนวหน้าเพิ่นติ เพิ่นมีกินเจ้าของก็ได้กินคือกันตั่ว ปลูกนี่ก็ได้กินตั่ว ฝนสิตกอยู่เด้หน่อยเนาะเบิ่ง เป็นเมฆกะย่อมกะย่อมอยู่นี่ แดดก็ออก เอา คือสิตกเดินทางย่างอยู่ ลมก็บ่มี เอาพยัคฆ์เขามีบุญอีหยังพ่อใหญ่แดน
บุญบั้งไฟงานประจำปีเขา
เอาบุญบั้งไฟเขาคือจบไปแล้ว เขาคือวันที่ 11
ที่ท่านจบดิ
แม่นหรือ
หาเมื่อวานนี่
มันมีจักมื้อ
7 มื้อ
บั้งไฟนะ
6 7 มื้อ
ป๊าด
6 มื้อ 7 มื้อ มัน 3 มื้อบ่
เนาะ ก็บ่เข้าใจคือกัน พ่อใหญ่แดนทำความสะอาดสวน ตัดต้นมะขามเทศออกให้มันป่งใหม่ มันคลุม